เรื่องของการนอน ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่ตรงเวลาทำงานเป็นกะ แต่ก็อยากจะผอม อยากจะหุ่นดี อยากสุขภาพดี มี ห้า เทคนิคที่จะช่วยเหลือท่านได้ครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอทอมนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญสุดๆ นั่นก็คือเรื่องของการนอนนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่ตรงเวลาทำงานเป็นกะ หรือมีเหตุอะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้ท่านนอนแบบดีๆไม่ได้อ่ะนะครับทั้งๆที่เรารู้ว่าการนอนมันดีมากๆ แต่เรานอนไม่ได้ แต่ก็อยากจะผอมอยากจะหุ่นดีอยากสุขภาพดี ผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้จะมี ห้า เทคนิคที่จะช่วยเหลือท่านได้ครับ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ นอนไม่ดีก็ผอมได้ด้วย ห้า เทคนิคนี้นะครับสำหรับการนอนไม่ดีเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะ ไม่ได้แนะนำว่าให้ท่านใช้ ห้า เทคนิคนี้แล้วท่านก็จะพยายามนอนไม่ดีไปตลอดชีวิตไม่ใช่ เพียงแต่ว่าในบางครั้งในชีวิตของเรามันก็มีเหตุการณ์บางอย่างเนาะ เช่นมีงานด่วนต้องเข้ากะเอยลูกไม่สบายนู่นนี่นั่นโน่นทำให้เราไม่มีเวลานอน เราก็เลยใช้ ห้า เทคนิคนี้เนี่ยช่วยนะครับ คือปกติเนี่ยการที่เรานอนได้ไม่พอนะครับ มันก็คือในเรื่องของปริมาณเนาะก็เรียกว่า quantity เพราะนั้นข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ quality นะครับ เพิ่มนะครับคุณภาพการนอนนะครับ ตั้งแต่เริ่มเข้านอนนะครับ เตรียมตัว หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะครับ ให้ท่านเข้านอนได้ดีนะครับ ไฟนะครับปิดนะครับ ไฟสลัวใช้ไฟแสงสีส้มนะครับ ห่างจอสีฟ้าจอโทรศัพท์ทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมงก่อนเข้านอน ถ้านอนเวลาไหน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นต้องเงียบกริบ โอเค หลังจากนั้นครับ ท่านต้องลดอุณหภูมิร่างกายเพื่อให้นอนได้ดีใช่ไหมครับ อาบน้ำอุ่นนะครับ ห้องอุณหภูมิ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา เงียบนะครับ ทำห้องนอนให้เหมือนถ้ำครับ like a cave นะครับ ก็คือเหมือนถ้ำอ่ะ เงียบ มืดนะครับ เย็นนะครับ แล้วท่านก็จะนอนได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วช่วงที่ตื่นนะครับ ถ้าท่านตื่นเองได้โดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุก นั่นก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ หรือถ้าจำเป็นต้องใช้นาฬิกาปลุก ก็ตั้งเสียงนาฬิกาปลุกแบบค่อยๆดัง หรือเป็นเสียงเพลงที่ท่านชอบ หรือว่าอาจจะเป็นนาฬิกาปลุกแบบแสงนะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านไม่รู้สึกเครียดนะครับ เหมือนกับคนมาปลุกเบาๆอ่ะถ้านาฬิกาปลุกดังๆก็เหมือนคนมาจิกหัวเราให้ตื่น โอเคป่ะนะครับ โอเคครับ เทคนิคที่สอง นั่นก็คือ power napping ครับ การนอนงีบหลับนะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีเนี่ย ถ้าท่านนอนได้ดีนะ มันก็จะเหมือนท่านพักผ่อนประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าปกติวันหนึ่งท่านนอนได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง ท่าน napping อีกสัก ยี่สิบ นาทีนะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะก็ได้ราวๆผสมผสมปนเปก็ได้สัก หก ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้นะครับถือว่าดีอ่ะดีดีกว่าไม่ทำอะไร power napping ทำยังไงนะครับก็แนะนำนะครับหลังทานอาหารเที่ยงเสร็จนะครับหาที่นอนเงียบๆนะครับอาจจะใส่ที่อุดหูใส่ที่ปิดตานะครับขอ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีเฉลี่ย สามสิบ นาทีห้ามเกิน หนึ่ง ชั่วโมงเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแล้วก็จะยิ่งแย่ลงนะครับ napping คือ napping ก็คือนอนแค่แป๊บเดียวนะครับไม่เล่นโทรศัพท์ไม่อะไรทั้งสิ้นเนาะนอนเงียบๆอุดหูแล้วก็ ปิดตาถ้านอนไม่หลับก็นั่งสมาธิไปนะครับช่วยได้มากๆเลยนะครับลดคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนเครียดชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนนะครับอันที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของการทานอาหารครับเรื่องของ diet นะครับอาหารนะครับแนะนำเลยว่า สี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอนท่านเข้านอนกี่โมง สี่ ชั่วโมงก่อนนั้นไม่เอานะครับหยุดทานอาหารเข้าไปโดยเฉพาะอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลสูงนะครับจะทำให้ระบบย่อยท่านมีปัญหานะครับจะทำให้กรดไหลย้อนท่านมากขึ้นนะครับจะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยสวิงนะครับแล้วก็ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยท่านก็จะดื้อง่ายนะครับไม่ดีนะครับมีโอกาสเสี่ยงเบาหวานสูงขึ้นด้วยนะครับไม่แนะนำนะครับอาหารที่ทานนะครับทุกๆมื้อแนะนำเป็น low carb high fat หรือว่า healthy ketogenic diet แป้งต่ำน้ำตาลต่ำไขมันดีสูงโปรตีนชั้นดีสูงแล้วก็เป็นอาหารธรรมชาตินั่นเองนะครับโอเคนะครับและนี่ก็คือข้อที่สามนะครับคราวนี้ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับบางคนบอกเฮ้ยเข้าเวรเข้ากะก็ออกกำลังกายไม่ไหวแล้วผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับการออกกำลังกายนี้ถ้าท่านออกกำลังกายไม่ไหวขอแค่เดินอย่างเดียวครับเดินในวันหนึ่งรวมกันให้ได้ แปดพันเก้าร้อย แค่นี้เพียงพอแล้วแต่ถ้าท่านออกกำลังกายไหวนะครับก็แนะนำให้เสริมนะครับสัปดาห์ละสักสองวันนะครับโดยเฉพาะ weight training หรือ resistance training ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านแบบนี้ก็จะช่วยระบบเผาผลาญได้ดีแนะนำนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละสองวันนะครับสัปดาห์ละสองวันนะครับสำหรับกะเช้าออกกะเช้าท่านก็ออกกำลังกายสำหรับกะบ่ายออกกำลังกายก่อนเข้ากะบ่ายนะครับกะดึกก็ออกกำลังกายก่อนเข้ากะดึกนะครับโอเคนะกะบ่ายกับกะดึกให้ออกกำลังกายก่อนเข้ากะกะเช้าให้ออกกำลังกายหลังเข้ากะนั่นเองและเทคนิคข้อที่ห้านี้สำคัญสุดๆครับ เป็นเทคนิคที่ลดฮอร์โมนคอร์ติซอลได้สูงมากๆหรือฮอร์โมนความเครียดได้สูงมากๆนั่นก็คือเรื่องของ meditation นะครับการทำสมาธินั่นเองนะครับอันนี้สำคัญสุดๆจริงๆนะครับแต่คนเราชอบแบบมองข้ามไปนะครับเพราะว่า เราทำ meditation เนี่ยวันหนึ่ง สองถึงห้า นาทีนะครับ หนึ่งถึงห้า นาทีก็ได้ตื่นเช้ามาทำสักหนึ่งนาทีนะครับก่อนกินข้าวทุกมื้อทำทุกหนึ่งนาทีเราก็จะได้มี mindfulness eating ก็คือการกินอย่างมีสติเนี่ยคอร์ติซอลฮอร์โมนเราจะต่ำนะครับการดื้ออินซูลินเราจะต่ำนะครับการอักเสบโดยรวมของร่างกายเราก็จะลดลงปริมาณการกินอาหารหรือ junk food เราก็จะลดลงถ้าเรามี mindfulness eating เนี่ยมันก็จะดีทุกๆอย่างเลยนะครับและนี่ก็คือ ห้า เทคนิคครับที่จะช่วยทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นช่วยทำให้ร่างกายของท่านดีขึ้นไขมันของท่านลดลงแม้ว่าท่านจะนอนได้น้อยหน่อยก็ตามครับโอเคครับลองเอาไปใช้กันดูครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย